เคยเป็นมะเร็ง เคยโดนฉายแสง
อืม อืม
เคยโดนคีโม แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้ว แต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันก็ค่อนข้างเยอะ ปัจจุบันก็เป็นโรคหัวใจด้วยนั่นแหละ มันก็ส่งผลมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ด้วยความที่ผมมีโรค ผมก็แบบคิดว่าถ้าเกิดมันกลับมาทุนในการรักษาอีกรอบก็น่าจะสูงมากก็ต้องมีเงินเตรียมไว้ด้วย
ครับ
บวกกับผมทำประกันไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมมีปอดข้างเดียวด้วย
อาใช่
แล้วก็มี
ครับ
condition หลาย ๆ อย่างที่ประกันไม่น่ารับนั่นแหละครับ ฉะนั้นก็ต้องรักษาด้วยเงินเท่านั้น
อืม อืมอันนี้มัน
ก็เลยต้องเก็บเงินไว้เยอะๆ
เห็นวินพูดถึงเรื่องเงินบ่อยๆนี่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราหาเงินเพราะเราอยากจะเป็นคนร่ำรวยแต่เราพูดถึงว่าการมีเงินมันทำให้เรามีแบบใช้คำว่าเรามีหลักประกันก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีความมั่นใจว่าเราดูแลตัวเองได้
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้พ่อแม่บอกหรือวินเห็นเอง
เห็นจากบิลค่ารักษาที่เวลาผมไปหาหมอเองนี่แหละ
มีประสบการณ์อะไรไหมเห็นคนป่วยที่เขาต้องใช้เงินเยอะๆเนี่ย
ด้วยความที่ผมเคยรักษาโรงพยาบาลผมรักษาโรงพยาบาลรัฐบาลด้วย
ครับ
ก็มีคนที่เขามี ทุนไม่พอในการรักษา แล้วก็ ต้องปล่อยลูกตัวเองไปครับเวลามาหาหมอทีนึงก็มีทั้งค่ารถค่ายาค่า
อืม
ผ่าตัดอะไรด้วย
ครับ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ